ทางกายภาพก็น้อยแล้วก็การควบคุมอะไรหลายอย่างครับ อาจจะมีเรื่องเศรษฐกิจด้วยอะไรก็ว่าไป นะครับโอเคในตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นสากลเนี่ยมันมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนที่ไหนก็มีความจำเป็นขั้นพื้นฐานใกล้เคียงกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนนะครับ และต้องให้เท่ากันไม่ใช่นะครับ แต่พื้นฐานเนี่ย การมีชีวิตอยู่ การไม่ถูกทรมาน ไม่ถูกเอาลงเป็นทาส ไม่ถูกบังคับให้ต้องคิดต้องเชื่อเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะต่อมาครับพูดไปพร้อมกันแล้วกันสองอันนี้มันใกล้เคียงและต่อเนื่องกันคือ แบ่งแยกจากกันไม่ได้และมีความสัมพันธ์พึ่งพิงกันนะครับ เมื่อกี้ไง อ่า เราสามารถมีประชาธิปไตยโดยที่ มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงได้ไหม เดี๋ยวถามอย่างนี้ก่อนสามารถมีประชาธิปไตยโดยที่ในประเทศเราเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำสูงได้ไหมกับสองเราไม่ต้องมีประชาธิปไตยเลยแต่ทุกคนมีข้าวกิน เป็นจริงไหม อ่ามีคนที่ได้รางวัลโนเบลสาขา เดี๋ยวนึกสาขาก่อน เดี๋ยว เศรษฐศาสตร์ครับชื่ออมาตยาเซนครับทำประเด็นนี้เคลียร์มากครับเขาไปศึกษาเลยประวัติศาสตร์ เขาพบว่าที่ใดมีประชาธิปไตย ที่นั้นไร้ซึ่งความอดอยาก ที่ใดมีความอดอยากแสดงว่าที่นั่นไร้ซึ่งความเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยไม่ได้หมายความแค่ว่ามีเลือกตั้งนะครับแต่หมายความว่าประชาชนมีสิทธิมนุษยชนในการเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานได้ เพราะเซนส์หรือความคิดเกี่ยวกับสิทธิเอ่อเกี่ยวกับประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมาคู่กับสิทธิมนุษยชนเสมอครับมันไม่ใช่แค่พิธีกรรมเลือกตั้ง อ่าเอาตัวอย่างง่ายๆเลยเอาหนึ่งเก้าสี่สองนั่นแหละเอาให้ดูอีกครั้งที่มันมีคนอดอยาก เพราะมันมีคนที่มีอำนาจไงคุมกองกำลังเสบียง อย่างเงี้ย สามารถตัดสินคดีและเรียกสินบนได้อย่างเงี้ย มีข้าวต่อให้มีเท่าไหร่แต่ไม่มีการประกันสิทธิ์มันสามารถโดนแย่งได้ตลอดเวลา กลับกัน เป็นคนเร่ร่อน มีคดีหนึ่งครับผมทำเป็นวิทยาตอนผมทำวิทยานิพนธ์มันผมเป็นคนเช็ค หนีเข้าไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่จริงผิดกฎหมายคนเข้าเมืองนะครับก็ว่าไปแล้วไปเป็นขอทาน ทีนี้รัฐจับเขาว่าเป็นขอทานคนเข้าเมืองผิดกฎหมายควบคุมตัวอยู่ที่ตมแล้วจะผลักดันกลับ แต่ระหว่างนั้นนะคือคนอดอยากก็มี เอ็น จี โอ เข้าไปช่วยบอกว่าเนี่ยถึงแม้จะเป็นขอทานแต่ก็ยังเป็นอะไรครับ เป็นคนเพราะฉะนั้นรัฐต้องให้การประกันสิทธิขั้นพื้นฐานคือให้มีกินให้อยู่ในที่ ที่ปลอดภัยให้สิทธิในการหาทนายต่อสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยศาลเชื่อตามนั้น เพราะเขามองว่าถ้าปล่อยให้คนไม่มีสิทธิเลยเนี่ยสุดท้ายมันมากระทบรัฐอ่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับเป็นขโมยอันนี้ในทางแย่ใช่ไหมหรือทางไม่แย่ก็คือเนี่ย เกิดคนเล่ร่อนเกิดปัญหาสังคมเกิดอะไรก็ว่าไปหรือทำให้คนเห็นคนกันเองแบบไม่มีศักดิ์ศรี ซึ่งมันจะเป็นปัญหานะครับต่อไป อ่าทีนี้ในหลายประเทศเขาเลยนี่ไงผลักดันว่า ถ้า จะให้มันสมบูรณ์นะครับ นอกจากบอกมีประชาธิปไตยเป็นพิธีกรรมมีเลือกตั้งแล้วมันไม่พอ มันต้องมีการประกันสิทธิขั้นพื้นฐานทั้งทางการเมืองพลเมือง สิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเพราะมันเชื่อมโยงกันอานี้อาทีนี้เข้าประเด็นที่มันเชื่อมกับประเทศไทยครับประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีสิทธิทางการเมืองในเชิง เขาเรียกอะไรจะบอกภาพลักษณ์โอเคภาพลักษณ์นั่นแหละครับคือให้สิทธิผู้หญิงเลือกตั้งได้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญก่อนรัฐธรรมนูญปีสองสี่เจ็ดห้าแล้วด้วยซ้ำแล้วก็มีให้มีการเลือกตั้งต่อเนื่องมาอะไรเงี้ยแต่ถามว่าทำไมประชาธิปไตย หรือสิทธิพลเมืองและการเมืองถูกริบเอาบ่อยๆซ้ำๆเกิดอะไรขึ้น เกิดรัฐประหารเกิดความไม่มั่นคงทางการเมืองเกิดโน่นเกิดนี่ใช่ไหมครับ ถามมันเกิดเพราะอะไร ถามว่าตอนปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย มันเกิดอะไรด้วย เขามีการผลักดันนะครับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยเล็งเห็นปัญหานี้อยู่แล้วครับ ว่าถ้ามีประชาธิปไตย แต่ไม่มีการประกันสิทธิทางเศรษฐกิจมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำ ทางเศรษฐกิจ และในเชิงทฤษฎีซึ่งยืนยันและในเชิงปฏิบัติคือเมื่ออำนาจทางเศรษฐกิจน้อยอำนาจทางการเมืองก็ย่อม น้อยไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำเชิงอำนาจครับ มันจะทำให้คนกลุ่มหนึ่ง เป็นเจ้าของอำนาจ กดคนกลุ่มหนึ่งแล้วมันมีคนเห็นเออว่ามีอำนาจมันดีว่ะทำไง แย่งคืนบ้าง แต่ก็แย่งคืนได้ไม่นานเพราะว่ามันต้องกระจายใช่ไหมไปครองอำนาจอยู่ที่พวกเดียวกัน นานๆคนอื่นเริ่มหมั่นไส้สู้สู้สู้นำมาสู่การเลือกตั้ง จะเห็นนะครับทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งในประเทศไทยโอเคมีปัญหาอะไรก็ว่าไปแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเห็นว่า ไอการกระจายสิทธิทางเศรษฐกิจอะ จากการเลือกตั้งอะ มันเกิดมากขึ้น มันไม่สมบูรณ์หรอกครับไม่มีความสมบูรณ์แต่มันมากขึ้น เช่น เราไม่เคยมีประกันสุขภาพนะครับแบบฟรีมาก่อน ไม่ได้บอกว่าพรรคไทยรักไทยดีนะครับแต่หมายความว่าแม้ประชาธิปัตย์เข้าตามมาก็ยังต้องให้เพราะนี่ครับมันเชื่อมโยงกัน การให้สิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมมันทำให้คนแบบมีความภาคภูมินะครับ มีสมาธิมีความคิดเหลือมาคิดเรื่องการเมืองมาคิดเรื่องอนาคตของชาติถ้าจะมาคิดอนาคตของชาติโดยที่วันๆต้องทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย ที่เหลือทำอะไรครับผมขอนอนครับใครมาพูดเรื่องการเมืองกับผมนะครับเปิด Facebook มาทำงานสิบสี่ชั่วโมงใครมาพูดการเมืองบล็อกบล็อกเลย เก็ตไหมครับที่ยุโรปที่เขามีเวลาทำเรื่องการเมืองได้เยอะเพราะเขาทำงานวันละกี่ชั่วโมงเองครับ หกครับ ตอนไปตอนแรกตกใจอะ ขี้เกียจกันจังเลย แต่คิดกลับกันเขามีเวลาว่างได้จัดการกับตัวเองได้คิดเรื่องสังคมได้ทำอะไรเกี่ยวกับสาธารณะ ไม่เหมือนประเทศไทยคนที่จะไปทำจิตอาสาได้ต้องแบบรวยอะ มีเวลาว่างไม่ต้องทำงานอะ หรือถ้าลางานก็โอ้โหเสียวมากเลยกลับไปจะโดนไล่ออกหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือต้องประกอบอาชีพแบบโคตรอิสระอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ เนี่ยอันนี้ให้เห็นความเชื่อมโยงอ่ะเมื่อกี้พูดเรื่องสิทธิทางสุขภาพครับที่ไทยรักไทยทำอย่างเงี้ยถามว่าทำไมประชาธิปัตย์มาต้องทำต่อเพราะมันมีหลักอีกข้อนึงครับ ของสิทธิมนุษยชนคือ สิทธิใดมีอยู่แล้วห้ามยกเลิกเสีย โอ้ยภาษานี่โบราณมาเลยไม่รู้จะแปลไงอย่างเงี้ยมีขึ้นแล้วห้ามยกเลิกอ่ะ ใช้คำว่า inalienability นะครับคืออย่าทำให้อย่าทำให้มันเป็นอื่น มันเคยเป็นเพื่อนสนิทเรา อย่าทำให้เป็นอื่นนะเพลงขึ้นเลย นะครับประมาณนั้นนะครับ คือสิทธิในทางสุขภาพเคยเป็นเพื่อนมิตรคู่เรือนเรา หลังจากนั้นทำให้มันเป็นอื่นเป็นคนอื่นห่างไกลเราไม่ได้นะครับเพราะนั้นเป็นที่มานะครับ ว่าทำไมเวลาเขายกร่างรัฐธรรมนูญทุกฉบับ สิทธิเนี่ยหมวดสิทธิเนี่ยมันห้ามเขียนน้อยลงครับ เขาจะชอบอ้างว่าอย่ามาต้านรัฐธรรมนูญเลยเราเขียนเราก็เขียนรับประกันสิทธิ์เท่าเดิมบางสิทธิ์ดีขึ้นด้วย เราบอกเลยครับอย่าล้ำเลิกบุญคุณ คุณต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ต้องทำอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะมีซ่อนเงื่อนให้สิทธิ์แล้วไปตั้งข้อจำกัดอะไรเงี้ย แต่เขายกเลิกทั้งสิทธิ์ไม่ได้ อ่านะครับ ที่บอกว่าอาจจะมีสิทธิ์และมีข้อจำกัดเพราะงี้ครับ เพราะสิทธิมนุษยชนที่เขียนอยู่ในมาตราหรือข้อต่างๆเนี่ย มันอาจจะพิจารณาได้ครับว่าบางสิทธิ์เนี่ยให้แบบเต็มที่ห้ามมาจำกัดเลยนะ หรือสิทธิ์บางอย่างเนี่ยให้แต่จะใช้ยังไงอาจจะมีกฎหมายมากำหนด หรือสิทธิบางอย่างเนี่ยนะครับ อาจถูกจำกัดได้ในบางเงื่อนไขของเวลาหรือพื้นที่นะครับได้อ่ามีสามแบบให้เดาให้เดาให้เดา เดี๋ยวหลับตื่นนะตื่นตื่นนะครับโอเค ให้เดาสิทธิเด็ดขาดที่ไม่ว่าเวลาไหนเมื่อไหร่ รัฐหรือผู้มีอำนาจก็มาละเมิดไม่ได้พวกอะไรบ้างครับตอบกันคนละคำมาข้างโน้นบ้าง สีอะไรเลือดหมู อะไรบ้างครับ อะไรนะครับ อะ อะไรบ้างที่เขาห้ามพรากไปจากเราเราต้องมี ไม่ให้อะไรคนอื่นบ้างอย่างนี้ อะไรครับ เอา มันมันยากเหรอครับ อะไรที่เราจะไม่ให้คนอื่นแน่นอนบ้างครับ ไม่ยอมให้พรากเลยครับ อ่าเมื่อกี้ตอบอะไรครับ ตอบอะไร ความสาวเนื้อตัวร่างกายโอเคเนื้อตัวร่างกายนะครับโอเคเนื้อตัวร่างกายห้ามถูกทำทรมานอ่าข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ว่าเวลาไหนก็ห้ามอนุญาตให้ทำความสาวนะครับโอเค กล้องอย่าแพนเลยนะครับเดี๋ยวผมถูกหาว่าอ่ะอะไร อะไรที่ไม่ยอมให้ อะไรดีอะไม่ต้องถามคนอื่นเอาตัวเราไม่อยากให้อะไรใครบ้าง เอ้าไม่ไม่ต้องปรึกษาคนอื่นเราเนี่ยครับเอาอะไรบ้างครับคนอื่นเตรียมตัวไว้นะครับ อ่าอะไรครับ อะไรนะครับพูดว่าอะไรนะ ไม่อยากตอบเหรอโอเคอะไรครับอีกครับ ร่างกายก่อนจะมีร่างกายมันต้องมีอะไรก่อนล่ะครับ ฮะ อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ ถูกต้องครับ มีชีวิต บางคนบอกไม่อะ ทั้งชีวิตหนูยอมทุ่มเทให้กับ แหม พอจะมาจริงอย่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไงอันนี้เป็นเรื่องที่เชื่อมกับเรื่องสงครามครับที่จริงเนี่ยเขาต้องการจะประกันสิทธิในชีวิตอะบางประเทศสู้กันถึงขนาดว่าไม่มีการทำสงครามอีกแล้วประเทศนี้เพราะการทำสงครามหมายความว่าพรากสิทธิในการกำหนดชีวิตตนเองออกไปอย่างเงี้ยนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเช่น ยังไม่พ้น เขายังไม่ตอบไงเพื่อนตอบไง คนนี้ด้วย ตอบมา ยอมตกเป็นทาสใครไหมครับ อ่านั่นนะครับการถูกบังคับให้
บอกว่าร่างกายมันก็ครอบคลุมแล้ว
ครอบคลุมไปแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเข้าใจอ๋อโอเคโอเคร่างกายแล้วการกระทำอ่ะที่มันไม่ใช่ร่างกาย เช่นไปใช้แรงงานอย่างเงี้ย อ่าใช่ไหมครับโอเคไม่ผิดนะครับที่ตอบมาถูกแล้วล่ะครับที่จริงร่างกายมันก็ครอบคลุมกริยาด้วยใช่ไหมอ่ะก็นี่ครับพวกสิทธิในชีวิตเนื้อตัวร่างกายนะครับ การไม่ถูกบังคับเป็นทาสสิทธิในความคิดความเชื่อการไม่ถูกบังคับอะไรอ่ะให้จำคุกแทนการใช้หนี้อะไรเงี้ย ครับ บางประเทศมีอะ ถูกโทษปรับไม่มีตังค์เสียค่าปรับก็เลย อ่านั่นนะครับเขาก็ผลักดันอยู่ว่าควรเลิกไหมอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับสิทธิตามที่กฎหมายกำหนดมันจะมีนะครับเนี่ยอ่าให้เดาให้เดาให้เดาปกติเนี่ย
การศึกษา
อ่าการศึกษารัฐมากำหนดว่ายังไงครับ
มีหน้าที่ให้เรียน เรียนกฎหมายทุกคนมีสิทธิ์
อ่าแต่เรียนยังไงกฎหมายมาบอกว่าให้เรียนกี่ปีครับตอนนี้
ถ้าของที่ไทยสิบสองปี
สิบสองปีก็คืออนุบาลสามปีไม่ใช่ก็คือเรียนไปจนถึงศึกษาขั้นพื้นฐานคือม หกหรือถ้าไม่เรียนม หกอ่ะ ถ้าไม่เรียนสายสามัญนะปวช นั่นแหละครับเนี่ยกฎหมายกำหนดได้ ซึ่งไอ้สิทธิเด็ดขาดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสิทธิ ที่ติดตัวพรากไปไม่ได้ครับแต่สิทธิที่กำหนดเนี่ยอย่างเช่นเรื่องการศึกษาเนี่ยถามว่าจะให้มีได้เรียนหนังสือกันเนี่ยรัฐต้องทำไงครับให้คนได้เรียนหนังสือนะ คำถามที่ง่ายกว่านั้นเรียนกันที่ไหนครับส่วนใหญ่ แล้วจะมีโรงเรียนขึ้นมาทำไงครับ อะไรนะครับก็ต้องตั้งเอาอะไรตั้งครับ ก่ออิฐฉาบปูนแล้วอิฐกับปูนมาจากไหนครับ ใกล้ถึงแล้วครับงบประมาณถูกต้องครับซื้อมานั่นแหละครับ เพราะรัฐต้องมากำหนดไงครับว่าตัวเองมีความพร้อมขนาดไหน ซึ่งหลายๆรัฐอาจจะไม่เหมือนกันไงครับประเทศไทยสิบสองปีนะเว้ย ประเทศไทยกำหนดว่าได้สิทธิไอ้บัตรทองอ่ะเนี่ยกำหนดได้ว่าใช้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ อ่าทีนี้สิทธิที่อาจจำกัดได้ด้วยกฎหมายซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับไม่ต้องไปแยกกันขาดแต่ให้รู้ว่ามันมีอย่างนี้ ไอ้สิทธิที่กฎหมายกำหนดอย่างที่ผมบอกว่าบางทีมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการใช้ทรัพยากรนะความพร้อมของรัฐไอ้สิทธิที่อาจจำกัดด้วยกฎหมายบางทีมันเกี่ยวกับเงื่อนไข บางสถานการณ์เนี่ยใช้คำลอยก็เลยสถานการณ์ สถานการณ์อะไรครับที่เรากำลังอยู่กันเนี่ยครับตอนนี้ สถานการณ์อะไรนะครับ อ่านั่นนะครับรัฐเขาบอกประกาศใช้สถานการณ์อะไรครับ สถานการณ์ฉกฉวยนะครับฉกฉวยสิทธิบางประการของประชาชนไป มีคนทำหนังสือล้อซึ่งผมว่าเออใช่ถ้ามองในยะหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นคือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เวลาเขาจะประกาศเขาจะประกาศเป็นอะไรครับ ใช้ทั้งประเทศไหม อ่าพื้นที่ใช่ไหมครับใช้ตลอดเวลาไหม เขาจะบอกไว้ก่อนว่าใช้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ใช่ไหมครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินชั่วคราวใช่หรือไม่ เป็นฉุกเฉินชั่วคราวแบบถาวรนะครับนี่มันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยครับ เพราะที่จริงเดี๋ยวตอนไปเรียนกฎหมายสิทธิอ่ากติกาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและการเมืองมันจะมีเงื่อนไขอยู่ครับว่าคุณจำกัดสิทธิบางสิทธิบางเวลา บางพื้นที่ได้ตามเงื่อนไขนะครับไม่ใช่ตลอดเวลา อ่าโอเคอะไรครับอะไรครับพึมพำพึมพำอะไรครับยังครับยังครับเอาแล้วเหรอโอเคโอเคโอเคครับพักก่อนครับพักก่อน เชิญครับ